ก่อนเรื่องพูดก่อน เออคือพี่อยากพาน้องๆมาขอโทษฟ้าเรื่องที่แบบว่ามันเป็นแหลมหรืออะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับแก๊งเลยแล้วก็ไม่ได้เกี่ยวกับพี่ด้วยเอาจริงๆอ่ะ
เข้าใจ
ผมว่าให้เจ้าตัวมันออกมาพูดเองดีกว่า คือวันนี้มันก็มาเล่าพวกผมตีปะตีปะตีปะ
มีอีกเหรอ
อืม
เดี๋ยวให้น้อง
ตัวอยู่มึงเดินออกมาเลย
เดี๋ยวให้น้องเป็นคนพูดเดี๋ยวให้น้องเป็นคนพูด อ่ะ
ไอพี่ฟ้าไอของวันนี้ผมไม่รู้นะแต่ว่าของเมื่อคืนอะผมเองนะงัดร้านอะพี่
อืม
อะไร ก็คือเหตุการณ์พี่พอรู้แล้วใช่ไหม เขาเล่าให้พี่ฟังว่าไงพี่ลองเล่าให้ผมฟังหน่อย
ฟ้าเล่า
ในมุมพี่อะในมุมพี่
พี่เซนอยู่ไหมอ่ะ คือตอนนั้นอยู่ในเหตุการณ์
ไม่ต้องไม่อย่าเพิ่งพูดนะไอ้พอดมึงรอให้เขาพูดก่อนให้จบ
พี่เซนพูดก็ได้ แล้วเขามีประเด็นพี่เซนอ่ะเพราะเขาขอโทษตอนไปแล้วอ่ะ
เนี่ยพวกที่เสี่ยงมาเต็มเลยนั่นนะ
ถามว่าต้นเรื่องอ่ะมันคือยังไงบ้าง
เออมันไม่เป็นไรหรอก
ต้องเล่าให้พี่ตอนเขารับรู้ด้วย
ใครอยู่ในเหตุการณ์ก็เล่าให้เขาฟัง
คือมีเพื่อนเขา คืออุ้มศพพวกเราเข้าไปในร้านผมก็กดไมค์ถามแบบว่าไอ้พี่มันอุ้มศพก็ขอโทษ แล้วพี่เซนเขาขับรถมาพอดีแล้วเขาเห็นแบบว่าอุ้มศพออกมา ประมาณนั้นอ่ะแต่เขาพูดว่าเอ้ย คืออุ้มศพเพื่อน ได้ไงอะไรเงี้ย เออแล้ว ฝั่งนู้นเขาพูดว่ามีอาการอะไรอ่ะมีอาการอะไรอ่ะนี่กันเลยนัวกันเลย
โอเคเอาอันนี้คือมุมของฮิโรชิใช่ไหม
เนี่ยต้องให้พี่เซนอ่ะ ที่ผมได้ยินประมาณนี้เพราะว่าผม
เลยไม่รับสายอ่ะ
ผมเป็นคน
แต่พี่ฟ้าฟังมุมผมนะพี่ ผมก็คือใช่พวกผมอ่ะมีพี่กึ่มเขาหยิบศพขึ้นไปจริงเพราะว่าเขาบอกว่ามันลั่นไปโดนปุ่มของเขานะ แล้วผมก็พอฝั่งพี่เปิดไมค์มาบอกว่าอุ้มไปผมก็รีบวิ่งเข้าไปเรียกเลยว่าเฮ้ยพี่ไปอุ้มศพเขาไม่ได้ผมก็ขอโทษเขา เนี่ยคนชื่ออะไรนะชื่อเซนเหรอ เขาก็ขี่รถมาแล้วน้ำเสียงเขามันตึงแหละ แล้วผมก็เลยแบบว่าถามว่าผมขอโทษแล้วผมคุยกับเพื่อนคุณแล้วเพื่อนเขาก็บอกคนชื่อเซนอยู่นะว่าบอกผมแล้วอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ไม่เหมือนไม่หยุดพูดอ่ะ ผมก็เลยถามว่าเอาแล้วเป็นอะไรเนี่ยเป็นอะไร
พี่เซนมา
แล้วมันเขาบอกว่า เขาก็พูดกับผมต่อเรื่อยๆผมก็ถามมีอาการอะไรนั่นแหละพี่ ตามที่เขาพูดเลยพี่ผมถามว่ามีอาการอะไร
เนี่ยให้ฝั่ง SMD เขาพูดจบก่อน
แล้วหมอเขาก็เข้ามาเอาศพพอดีมั้งพี่แล้วผมก็ฆ่าเขาตายพอดี
ลองรถตู้กว่า
แค่มีแค่นี้พี่ มุมของผมนะ
แล้วคำสุดท้ายด้วยนี่พี่เซนพูดไปดิแล้วเขาพูดอ่ะพี่เทนนี่นั่งอยู่บนรถอ่ะ
ไอ้แดนนี่ อยู่ปะ
ผมพูดว่า เดี๋ยวผมพูดให้เลยก็ได้ผมบอกว่า ถ้ามีอาการก็มาตีดิอันนี้ผมพูดเองพี่ก็ไม่มีอะไรจะ
พี่บอกแล้วว่าน้องๆว่าพูดตรงๆเลยห้ามโกหก
ใช่ผมไม่โกหกอยู่แล้วผมพูดทุกคำ
ใช่พี่เขาพูดแบบนั้นแหละ
แต่ว่าตอนนั้นมันเหมือนจะมีคนอยู่บนรถไงแต่ว่าผมไปพูดตอนแบบพวกพี่ตายแล้ว
ไม่แต่น้องพี่มันอยู่บนรถไงคนนึง
ใช่ใช่ครับผมพูดจริงพี่
น้องมันอยากขอโทษเนี่ยมันบอกแล้วในทั้ง airdrop ทั้งอะไรอย่างเงี้ย เขาโอเคไหม
ไม่คือต้องบอกว่าตัวผมไม่ได้ติดอะไรอยู่แล้ว
อืม
ผมไม่ได้อยากจะตีพวกพี่ด้วย
อืม
ไม่ใช่ว่าแบบว่าเห็นว่าแก๊งพี่โดนใบแดงกันหลายคนแล้วผมอยากจะตีมองโบหรืออะไรนะ
อ่าฮะ
แต่โดยปกติพวกผมก็ไม่ยุ่งกับพวกพี่อยู่แล้วเว้ย
อืม
ใช่แต่คนที่เข้ามาใหม่เนี่ยมันเป็นที่อะไรกับพวกผม
อุ้ย
คนที่เข้ามาใหม่อ่ะ วันนี้ก็มาเล่าพวกกูตีป้าตีป้าคืออะไร
เออใจเย็นน้องใจเย็น
พี่ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ฟังอยู่
มันหลายรอบแล้วพี่ผมว่าผมคุยกับพี่ตลอดนะพี่ต๊อดมัน2-3 วันแล้ว
โอเคโอเครอบหน้าไม่มีแน่นอนน้อง
ให้ผมว่าให้เจ้าตัวออกมาพูดดีกว่าพี่
นี่ไงมันออกมาพูดแล้วเอ้ยแล้ววันนี้
เมื่อคืนพี่วันนี้ไม่รู้วันนี้
วันนี้ไม่รู้อะ
ผมไม่รู้
ผมพูดเลยก็ได้
วันนี้มีด้วยเหรอ
วันนี้มีไหมไอ้ฟ้า
แฟชั่นอันนี้ออกดิ
มีพี่มี
วันนี้มีอ่ะ
วันนี้มีไอ้ไกอาพี่แต่ผมบอกแล้วว่าไม่ต้องไปงัด
วันนี้มี
ไอเซตที่พวกมาจากกากีนางผมเป็นเฮียอะไรพวกกูไอสัตว์
อุ้ย
ฮะมึงข้องใจเฮียอะไรพวกกูปะ
ใจเย็นพี่ฟ้าใจเย็นพี่ฟ้าใจเย็นพี่
ไหนใคร
น้องมันไม่ได้อะไรนะพี่
คน
คุยเดี๋ยวให้คุย
มันอาจจะผิดที่พี่ด้วยแหละมันไม่ได้แบบบอกน้องอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยมีเวลาให้น้องเงี้ย
ไม่มันไม่ได้เกี่ยวกับพี่ผมว่า
เขาเข้าใจ
การวางตัวไว้ถึงพี่ไม่ผมว่ามันโตๆกันแล้วพี่ไม่ต้องสอนไม่ต้องอะไรหรอก
ครับเพื่อน
กูลืมออกช่องมึงบอก
อะไรพี่จะปามน้องๆให้แล้วกันถ้าอย่างนั้นนะ ได้ไหม
ได้ไหมฟ้า
ตั้งแต่เอดีนะบอกแล้วบอกนะ
ไอผมแค่อยากได้ยินจากปากน้องมันไง
มันอยู่ไหมไกอาอยู่ไหม
ไม่มานะพี่ไม่มาพี่ตอนนี้ไม่มา
ไม่มาเดี๋ยวพรุ่งนี้ให้มาคุย
ไม่ได้อะไร
พรุ่งนี้ให้ไกอามา
ไม่ได้อะไรพวกพี่เลยเว้ยคือมันก็อย่างที่ผมบอกอะพี่มัน3
คุยไหม
story แล้วตอนผมตีกับโนมานี่อะมันก็มากันตอนผมตีกับซ่ามากอะมันก็มากันแล้วตอนนี้คือมาอยู่ SMD แล้วคือเปรี้ยวว่างั้นตั้งแต่มันพูดตั้งแต่ตอนที่ผมจะตีกับโนมานี่มันบอกว่าอะไรมันบอกว่าเดี๋ยวไปเข้าดัมเบิลเฮดมาตีแม่งเลยนั่นแหละเรื่องที่ผมตีมันโนมานี่ก็เรื่องนั้นแหละตอนนี้คือมันใส่สูตร SMD แล้ว power มัน up หรอหรือว่าไง
คนชื่อไกอาใช่ไหม
หลายคนพี่มันหลายคนเซตกากินังเก่าอ่ะ
กากินังพี่รับมา3 คนนะถูกปะ3 คนคนใหม่อ่ะ
นั่นแหละ
มีไอ้ไลเฟกหรืออะไรนะรีเฟกหรืออะไรอ่ะแล้วก็ฮอนไกอา
ไอเมิร์ฟด้วยพี่เมิร์ฟด้วย4 คน4 คน
ลาเต้ด้วย
ลาเต้
5แล้วหมดเลย
อืม
อยู่ครบเลยฟ้า
เออมันแคนจริงนะยังแคนละ
ผมว่าพวกผมอยู่เงียบมาตลอดเลยเว้ยพี่ไม่เคยไปอะไรกับใครเลยเอาจริงแต่อันเนี้ยมันแหลม
เสียได้ไหมกูถาม
เป็นเดือนแล้วอะ
พี่ไหวหรือเปล่าเนี่ยพี่
ตั้งแต่โนมันนี่ตั้งแต่ซ่ามากจนมาอยู่เนี่ย
บอกหรือเปล่า
คนนี้ป้าฟ้าไอ้มันส่งเบอร์ไงวะส่งรูปมาให้ดูแล้วอะมีคนส่งมา ดูนอกได้ไหมคนนี้ปะ
ขอขึ้นรถรอนะ
อันไหนพี่ส่งมาไหน
นอกครับนอก ขออนุญาตนะ
ใครรู้รูปร้านปะ
อืมใช่พี่นี่แหละนั่นแหละ ก็เซตที่เข้ามา
อ๋อนั่นแหละน่าจะเป็นไกอาร์เลยครับ น่าจะใช่แหละขอโทษแทนน้องด้วยน้อง รอบหน้าไม่มีครับ รอบหน้าไม่มี ถ้ามีอีกก็แล้วแต่ฟ้าตัดสินใจเลยเพราะว่าพี่ไม่ได้มี คนอยู่เยอะพูดไม่ได้ อันนี้วิปเปอร์นะคนในนี้มันอยู่เยอะพี่ก็เลยพูดไม่ได้ไงน้องเลยส่งใช่ว่าคนนี้ปะพวกเซตนี้ถูกไหมที่ส่งให้ไปอะคนที่เข้ามาใหม่
ใช่ใช่นั่นแหละพี่ผมก็บอกผมว่าผมก็บอกพี่มาหลายวันแล้วนะอันเนี้ย
เดี๋ยวพี่จัดการให้
แล้วคนในแก๊ง
เหมือนมันแบบมันคาใจอะไรพวกผมอะมันตั้งแต่โนมันนี่กับซ่ามากแล้วเว้ยพี่เปามันเข้ามาช่วยแล้วแบบมันมาด่าพวกผมยับเลย มัน2-3 story แล้วอะ
ตอนนี้มันมาอยู่
แต่ว่า
ไม่ได้ด้วย
มันเป็นประชาชนไงผมเลยจะไปเอาอะไรพวกมันก็เอาไม่ได้
อ่าฮะ
มันแบบเหมือนแบบทหารรับจ้างอะ
เข้าใจ แล้วน้องๆของฟ้ามีใครไม่โอเคคนไหนพูดได้เลยนะแบบมีไหมครับอันนี้พูดได้เลยนะอันนี้
พี่เทนพี่มีแล้วพี่
พี่จะได้แบบอยากให้น้องมันมาขอโทษแบบจากใจไง
ผมครับเหตุการณ์ทั้งหมดว่าเกิดอะไรขึ้น
เล่าได้เลยครับน้องเล่าได้เลยครับ
ร้านบนครับ ตรงหน้าบ้านอ่ะ
ร้านบน
ที่เขามาอุ้มศพเพื่อนผมไป
ให้น้องผมเล่าก็ได้มันเล่าตรงกับที่น้องพี่เล่าหรือเปล่า
วันไหนครับวันนี้เหรอ
คือเมื่อวานครับตอนช่วงตี 5
ครับ
เขามาอุ้มศพเพื่อนผมเข้าร้านครับแล้วผมกลับมาจะมาเอาศพเพื่อนเขาแล้วเขาก็บอกว่า ผมบอกว่าอะไรวะบอกว่าอะไรวะเดนนี่ เดนนี่อยู่ไหนวะ
อ๋อเราอยู่จุดยืนตรงไหนคนดูเราไม่ได้
เขาบอกว่า
ตอนนั้นเราไม่มีไอ้หลุมไม่มีไอ้หมึกมันก็ต้องมูฟใหม่คนดูเข้าใจผมหน่อย
ถามว่าเสียได้ไหม
เสียไปแล้วตอนเนี้ย เสียไปแล้ว แพ้ทรัพยากรเขา
ใช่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 
ยังไม่ได้จูนกันเลย
นาวาอยู่ปะนาวา
ใช่ครับผมถามตอนแรกผมถามดีๆนะแล้วเขาก็แบบพูดใส่ผมไม่หยุดเลยครับ
ไม่แต่ว่าถ้าสมมติเราคุยด้วยกันตอนนั้นจริงๆอะเรื่องน้ำเสียงอะถ้าพูดกันตรงฝั่งเราสองคนมันก็ไม่ได้เบากันทั้งคู่ มันก็เลยต้องมีแบบนั้นไงผมก็พูดไปจริง ผมยอมรับเลย
ก็แต่ตอนแรกผมถามดีๆนะครับ บอกว่าเอามาอุ้มเพื่อนผมได้ไงอ่ะ
เอางี้เอางี้
น้ำเสียง
ผมถามถูกไหม
มันก็ไอ้นี่ใช่
อ๋อเข้าใจแล้ว
ก็ถูกครับถูก
เอาโอเค งั้นท่านไอ้น้องผมมันขอโทษได้ไหมครับ ขอโทษ
อืม
เป็นไรไหมรับคำขอโทษได้ไหมครับ
ผมมันไม่อะไรหรอกครับแต่น้องคนอื่นผมก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะตอนนั้นผมถาม พอหมอมาเอาศพผมก็หยุดเล่นแล้วแต่เขาก็มาแทงผมอะครับ
เข้าใจครับเข้าใจ
ไอในมุมหมออะมันในมุมผมคือมันต่อเนื่อง คือหมอเขาแบบจู่ๆเขาวิ่งมาเลย เพราะว่าเขาเป็นหมอใหม่เขาก็บอกเราถูกไหม
ก็ใช่ครับ ก็มันจบมันก็ควรคุยหรือเปล่าครับ
ใช่
ไม่ใช่มาแทงผมต่อถูกไหม
มันคือมันไหล
เพราะผมก็เก็บอาวุธแล้วครับ
อ๋อ มันไหล
ไม่มันต่อเนื่องเขาคือมันแบบเขาเหมือนเขาจะลงมาเอาศพเพื่อนอะไรแบบเนี้ยผมก็ไล่แทงเขาแล้วจู่ๆหมอก็ฉีกเข้ามาอุ้มเลย
ไม่ ไม่แต่ผมก็ไม่ได้อุ้มนี่ครับ
เป็นช็อตแทง
ผมก็ยืนคุยกับคุณไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้ครับเพื่อนผมเป็นคนแทงใช่
แต่ เพื่อนคุณก็เป็นคนแทงผมเลย ทั้งที่เราก็คุยกันอยู่
มัสจะเปิดมึงนะ มันล้อมมึงแล้วเปิด
คือระหว่างคุยอะผมจำได้ว่าผมก็ไล่แทงคุณเหมือนกันเพราะว่ามัน
เลยเสียได้ไม่ได้ค่อยว่ากัน
ไม่เอาไม่เอา
ก็คือ ช็อตแบบต่อเนื่องจริงๆอ่ะเพราะว่า
มันไม่เปิดหรอกมีโปรเทคมันรู้มันรู้ว่ามีโปรเทคไม่แทงหรอกนั่นแหละฟ้าก็
จู่ๆ ใช่ ผมไล่
อืม
ขอโทษด้วยน้อง รอบหน้าไม่มีครับ ชื่ออะไรนะครับที่เนี่ย คนที่อยู่ข้างๆฟ้าเนี่ยครับ
ชื่อเซนครับชื่อเซน
โอเค โอเคไหมครับเซน ขอโทษแทนน้องด้วยครับ น้องก็เอ้ยเอ้ย
ขอโทษครับ ผมขอโทษครับ
เดี๋ยวพี่มีอีกเรื่องหนึงไอ้นาวาอยู่ปะ
ไอ้
ติดอยู่ปะ
อยู่ครับอยู่ครับ
อ่ะมึงเล่าเรื่องวันนี้ดิมึงเล่าเรื่องวันนี้ดิ
อ๋อหนูเรื่องหนูเหรอที่หนูเล่าให้จีอาฟังไงเรื่องหลังจบเกียร์เขามาบอกหนูว่าติปะติปะ
คนไหนอ่ะ
มึงจำเสียงได้ไหมใคร
หนูรู้ว่าคนไหนแต่หนูคนที่ชื่อเสมอปะพี่หนูเล่าให้จีอาฟังเลยวันนั้น ตอนที่หนูโดนอ่ะหนูเล่าให้จีอาฟังเลย
ไม่รู้จักแต่ไม่เห็น
อันนี้มาเล่าวันไหนเราเมื่อวานหรือวันนี้
กินังอะ
เราหลังจบ story กับไดมอนด์เฮดอะพี่
โห
ไม่แล้วตอนนั้นตัว
ก็กินังก็
ตัวคนที่เสมอมาอยู่ SMD ยัง
อะไร
ยังเสมอยังไม่ได้อยู่
อยู่แล้วพี่หลังจบ story
เราจบ
อ๋อหมายถึงว่าพวกพี่อะจบ story กับไดมอนด์เฮด
ใช่ใช่แล้วเขาก็มาเล่าหนูแล้วหนูก็เล่าให้เจอาฟังใช่
ตอน SMD จบกับ Diamond
อืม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 
จริงๆมันเก็บมาหลายเรื่องแล้วพี่ต๊อดเอาจริงๆอะ
อืม นั่นแหละ
เดี๋ยวพี่ขอโทษครับขออนุญาตไอคนที่บอกว่า ไอเรื่องร้านบนนะครับที่บอกว่าตัวไหลนี่เขาชื่ออะไรอะ ที่บอกว่ามันไหลครับก็เลยแทงต่อ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้คน
ไอ้ร้านหอยครับ
ไม่
ผมชื่อพอสครับ
คุณคุณนะ
ผมชื่อพอสครับ
ชื่อพูด พูดเลย อ๋อคุณพอสโอเคครับ ก็คือตัวมันไหลถูกไหมครับก็เลยแทงต่อ
มันเรียกว่า เหตุการณ์ต่อเนื่องดีกว่าครับ
แต่มัน
อาจจะใช้คำ
ต่อเนื่องแล้วแหละ
คำผิดไป
แต่หมอเขาเข้ามาแล้วไม่ใช่เหรอครับ
ใช่เพราะผมก็บอกว่าหมอมา
เดี๋ยวผมขยายความให้ฟังอีกครั้งนึงครับ
ได้ครับได้
คือ ผมไล่แทงเขาอยู่แล้วหมอก็เข้ามาเลยครับ คือแล้ว มันก็เลยฆ่าครับปกติเลยครับไม่ได้แบบ
มันจะบอกว่ามันเป็นช็อตไล่ข้ามได้ครับเพราะตอนนั้นผมกลับมาจากชุบกันแล้วครับ
อะไรเลย หมอเป็นคนดึงหมอเป็นคนดึงศพเพื่อนคุณขึ้นคุณไม่ได้ชุบใครเลย
ชุบกันแล้วแล้วผม หมอ ผมก็ไม่ได้ อ่ะก็ถูกครับ
เซนรอเขาพูดก่อนได้เปล่า
ได้
ถามคนบนรถก็ได้ครับน่าจะเห็นภาพเดียวผมเพราะเขาน่าจะดูอยู่คือผมกับคนชื่อกึ่มอะไล่แทงคนชื่อเซนเพราะเขาลงมาคนเดียวขี่ R8 ใช่ไหมครับหรือว่าอะไร
ผมนั่งมาครับผมนั่งมา
ใช่ครับแล้วผมก็ไล่แทงถูกไหมแล้วก็เปิดแบบว่าเราก็พูดไอ้นี่กันไปด้วย แล้วจู่ๆหมอเขาก็วิ่งฉีกเข้ามาเลยผมก็เลยแทง
มันรู้ได้ไงวะ ว่าแลนด์นี้มีงานทึม
เพราะว่าคุณก็แบบเหมือนจะเอาเพื่อนไปชุบอะไรอย่างนี้ด้วย
แต่ตอนนั้นลงมาที่เราคุยกันก็คือมันจบแล้วไม่ใช่เหรอคุณก็บอกเองว่ามันจบแล้ว แต่เพื่อนคุณมาอีโมผมนะ
ขอโทษไปเลย
ให้ผมบอกหมอว่าหมอแบบ
เถียงมันไม่หนักนะ
เอาเป็นตามนั้นก็ได้ครับผมขอโทษครับ
อีกเรื่องหนึ่งไปเลยก็ได้ครับอันนี้ก็ปล่อยผ่านไปก็ได้
โอเคมันน่าจะผิดที่หมอที่หมอเข้าใหม่ด้วยใช่ไหมครับถูกไหม
ใช่หมอใหม่
โอเค
โอเค
ผมขออีกเรื่องนึง
เข้าใจแล้วครับ
ผมขออีกเรื่องนึง ไอ้เซตคนที่เข้ามาใหม่อ่ะที่เคยอยู่กับอีนางมาก่อนอ่ะอันนี้ผมขอพูดเลยนะ ไอ้เรื่องหมอเข้าเวรไม่เข้าเวรเนี่ย อันเนี้ยพวกเราใครอยู่มั่ง
กูอยู่
ที่เห็นกับตาเลย ที่ฟังผมนะตอนพวกผมได้รูปร้านเนี่ย
อ่าฮะ
หมอออก แต่พอ SMD อ่ะไปยืนจองกัน 3-4 ล้านอ่ะ หมอเข้าให้
เด้งหกแล้วแบบไปเจอยืนงัดเลยครับ
คือร้านโดนงัดหมดเลยอ่ะ3 ล้าน 4 ล้าน
คือพวกผมได้รูปมาเป็นอาทิตย์แล้วเว้ยพี่ ผมงัดจนรู้แล้วอ่ะ หมอที่ชื่อวิเวียนอ่ะผมไม่รู้ว่ารู้จักกับพวกคนชื่อเสมอเป็นการส่วนตัวหรือเปล่านะตรงเนี้ย
ไม่น่านะ
เนี่ยน่าจะเป็นคนแก๊งที่งัดเมื่อคืนเนี่ยแหละครับพี่เปา เพราะผมหมอเด้งหกปุ๊บผมอยู่หน้าแลนด์ชมพู
เมื่อวานนี้พี่เราคุยกันแล้วไม่ใช่เดี๋ยว
ต่อนะ
คือเราคุยกันแล้วไม่ใช่หรอว่าเราจะไม่งานร้านถูกปะ5 วันอะ เรา
เดี๋ยวนี้ไปคุยกันพี่เดี๋ยวนี้เราค่อยคุยกันพี่
มันบังเอิญสองรูปเลยเหรอครับพี่
น่าจะบังเอิญนะ
เราคุยกันแล้ว
ผมบังเอิญจัดเลยไปยืนรอ3 ล้านหมอเข้าให้งัดเสร็จหมอออก
พอหมอเด้งหกจัดก้มงัดกันเหมือนเดิมครับอยู่ทุกร้านเหมือนเดิม
อะไรวะ ก็นั่นแหละฟ้า โอเคเนาะก็ขอโทษด้วยเดี๋ยวไปปรับปรุงคนในแก๊ง
งี้พี่ว่างช่วงไหนดีกว่าพี่ต๊อด
ว่างเหรอว่างเดือนหน้าเลยดีน้องเพราะว่าต้องเคลียร์ระบบทำนู่นทำนี่ใหม่เลย ตัวหลักไปหมดเลย มันจะเล่นก็ดูเดี๋ยวดูกันนะ เอางี้สักเดือนหน้าไหมเพราะว่าเรามีธุระกันอยู่แล้วนี่ถูกไหม รู้กันอยู่
ก็เดี๋ยวหลังกลับมาค่อยว่ากันก็ได้พี่
ได้ได้ครับได้ได้ได้
ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วครับ
โอเคครับงั้นก็
แต่ว่า
ขอโทษอีกรอบแล้วกัน
ไอ้สี่คนนั้นอ่ะผมอยากให้มันมาคุยเองนะผมว่าพี่ไม่น่าจะต้องมารับหน้าให้พวกมันอ่ะไอ้เด็กเคี้ยพวกเนี้ย
มันก็คนในแก๊งอ่ะ
น้องมึงแม่งเชื่อฟังจัดบอกอย่างงัดอย่างงัดแม่งก็ยังงัดโคตร
ใช้คำว่าคนในแก๊งเหรอผมเห็นแว้นมาเป็น10แก๊งแล้วนะ
ดี
อุ้ย
ใจเย็นๆครับ
ฟ้ามันก็เนาะ
เอา พี่ต่อทำ
รถดิ
ให้รู้ว่าหาท่า
ไม่ต้องเหมือน
นนทะกกกูติ๋งจัดเสียจัดจัด
อะไรมันโอ้โหมันเสียอะไรพี่ยงยุทธมันก็ต้องอย่างนั้นอยู่แล้ว
ก็เดี๋ยวหลังกลับมาค่อยว่ากันก็ได้พี่ต๊อด
ได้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 
พี่จะได้เซ็ตคนอะไรด้วย
อ่า
โอเคครับพี่เปาไม่น่ามีอะไรแล้วครับ
โอเค
ขอโทษด้วยนะครับ
ขอโทษด้วย
ไม่เป็นไรครับพี่ไม่เป็นไรครับ
ขอบคุณครับขอโทษด้วยครับ
ขอโทษนะครับพี่พี่ฟ้าครับพี่
ฮัลโหลขึ้นรถให้หมดดิขึ้นรถให้หมดดิเร็วๆพี่ขึ้นรถให้หมดเลยไอ้แนปไอ้สัตว์แนปเดี๋ยวแนป ไอ้แนปปี้นะ
เขาเรียกว่าอยู่ให้เป็น
มีรถกูอยู่ไหนอ่ะ
น้องมาเราเพิ่งจูนมาใหม่แพ้เล่นไปถ้าแพ้โอ้ย คือกูจะพูดอย่างนี้คนดูฟังผมก่อนนะฮิโรชิยังไม่เปลี่ยนคนเลยตั้งแต่พี่อาร์ตอะไรออกไปเขายังไม่เปลี่ยนคนเลยและเขาเล่นแบบซ้อมกันทุกวัน เห็นปะเขาซ้อมกันทุกวันเขาเป็นผลพลอยได้เลยนะเขางัดร้าน airdrop เขาชิลมากแล้วเราเล่นกับไดมอนด์เฮดแทบจะตลอดทุกวันทุกวันเล่นมากี่วันแล้วอ่ะ มานี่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 เดี๋ยวกูเล่าอะไรให้ฟัง โอ้ยของเขาหนา
แก๊งเราบอกจะไม่งัดร้านวะ
เออช่างมัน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 
แม่เมื่อเช้าอ่ะผมอยู่พี่ มันไอ้กายอามันดักแชทมา
กูอยากมี whitelist แล้วเข้าไปด่าน้องๆพวกมึงชิบหายมึงเหี้ยไรนักหนาคุย
แล้วเสร็จแล้วปุ๊บมันก็ไม่ได้บอกนะมันโดนบัฟไอเดมอนอ่ะเป็นคนมาบอก
ไม่กูอันนี้กูจะพูดก่อนนะกูไม่รู้นะว่าคนใหม่หรือคนเก่าแต่คนเก่ามันฟังแต่เรื่องที่ว่ากูกำชับไปแล้ว
เราคุยกันแล้วว่าจะไม่งัด
ความกำชับไปแล้วแต่ยังดื้อรั้นที่จะทำอ่ะมึงแสดงว่ามึงข้ามหัวคนในแก๊งเว้ย เหมือนพี่ต๊อดก็สั่งคนห้ามพี่ต๊อดคนสั่งห้ามอ่ะ ยังข้ามหัวพี่ต๊อดได้มึงมองแก๊งเป็นอะไรอ่ะ มึงเรียกมันมาด้วยไอ้คนที่ทำผิดมึงเรียกมันมาตอนนี้
เรียกเลยมีโรงพยาบาลดิ
คนดูโอเคเหรอตีไปรู้อยู่แล้วว่าแพ้นะโอกาสแพ้ก็ประมาณ
ผิดก็ต้องโดน
70ชนะ30อะ
ปล่อยมันไม่ได้
ตีไปให้มันบั่นทอน
เพราะว่าบอกมาแล้วไงว่า
บั่นทอนมาเปล่า
งัดทำไมอ่ะ
พูดยังหูทนลม
ไม่เรามีประสบการณ์แล้วที่ได้เตรียมแต่วันนี้เพราะอะไรอ่ะสั่งหยุดแต่เรายังไปทำไง
มึงดื้อรั้นก็ไม่ต้องอยู่
รอมาทีเดียวเลย
ไม่อยากพูดหรอก
ไอ้เหี้ยกูไปนอนอยู่ข้างหลัง